อู้ อู้ พุ้นครับ ป๊าดโธ่ <laughs> ป๊าด แสดงว่าเหยื่อนี่ผ่าน ผ่านครับ ผ่านพุ้นน่ะ เหยื่อบ่ยั้งเลยครับพุ้นน่ะ อู้ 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 ฟังแต่เสียงรถครับ อู้ มึงรถครับพี่น้องพุ้นน่ะ พุ้นน่ะ ป๊าด พุ้นน่ะ ไหนครับ เป็นไง อู้ อู้ ป๊าด ป๊าด ปะโถ ปะโถ อู้ อู้ พุ้นน่ะ ปื๊ด ปาด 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 พุ้นน่ะ อู้ พุ้นน่ะ เห็นบ่ครับ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ อุ้ย ขนาดสามหลังซ้อนๆ ครับนี่ ปาด ปืด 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 พี่น้อง เต้นออกกับพวกนั้น ปืด พุ้นน่ะ เป็นเหล้าเลย พุ้นน่ะ ปืด ครับ สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอีสานบ้านท่าเสาครับ วันนี้ก็สิพาพี่น้องมาหาดักกุ้งอยู่เกาหลีใต้คือเก่าแล้วเนาะครับเนาะ พอดีสิมาลองเหยื่อใหม่ครับผม เพื่อประหยัดรายจ่ายครับ ที่วัตถุดิบหาง่ายๆ คือบ้านเฮาล่ะครับ มาลองเบิ่งว่ามันสิเข้าบ่ครับ แต่ก็บ่ทันบอกเหยื่อดอกครับ ทานบ่ถืก <laughs> ต้องลองเบิ่งก่อนครับผม ไปครับ เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาครับ ก็สิใส่เบิ่งจักหลังนี่เด้อครับเด้อ เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาครับ ใส่รอฟังนี่ละ เดี๋ยวมันก็เข้าฝั่งละกุ้งยามมื้อแลง ส่ำนี้ก็เป็นการโอเคแล้วครับเนี่ย เอาครับ ค่อยมาลุ้นมาชมนำกันนั่น มื้ออื่นยามมื้อแลงพุ้นล่ะครับ ครับ ก็ได้เวลาพอดีแล้วเนาะครับเนาะ <laughs> มื้อหนึ่งกับคืนหนึ่งครับเนี่ย เลิกงานตะเว็นแหน่มื้อนี้ครับผม โชคดีไปครับ ได้เลิกงานตะเว็น โอ้ย เบิ่งดูครับ หลังแรกสิแหกหมานบ่ เพราะว่าไม้มันแตกแล้วครับ มันสิท่อนคือจั่งน้ำแห้งบ่ครับ ไปครับ ลุ้นนำกันบัดทีนี้ <laughs> เป็นเปลี่ยนเลยครับเนี่ย <laughs> โอ้ย ลมก็ได้ เห็นได้ครับ เห็นได้ครับ โอ้ โอ้ ยังล่ะ โอ้ โอ้ เป็นได้ครับ เป็นได้ โอ้ โอ้ โธ่ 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 เป็นได้ครับ พู้นน่ะ เป็นได้ โอ้ พู้นน่ะ โอ้ ถืกฮวกน้อยหลายแต่ครับนี่ ไปเลยครับ พู้นน่ะ เอ้ย พู้นครับ พอได้กินอยู่ครับ โอ้ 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 แต่ว่าฮวกนี่ก็ถืกดีครับ มันเป็นน้ำใหม่เนาะครับเนาะ คือบ้านเฮานั่นล่ะ หลังต่อไปครับผม เป็นไดครับ หลังนี้ก็เลิกอยู่นี่ สิมีฮวกบ่ครับเนี่ย นี่ครับ อู้ อู้ พุ้นน่ะ ปาดโธ่ ปาดโธ่ ปืด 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 โอ้โห หลังนี้โอเคครับ หลังนี้ ตึมเลยครับ ตึมเลย ครับ โอเคครับนี่ ดูครับพุ้น กับเหยื่อสูตรใหม่ครับ พอได้ครับ พอได้ โอเคอยู่ <laughs> ครับ โอ้โห นี่ แจ๋วครับ ถือว่าโอเคอยู่ครับ เหยื่อเฮานี่ผ่านเลยครับ เหยื่อสูตรใหม่ผ่านครับ ผ่าน พุ้นน่ะ ไป โอ้ย จังสีนี่แม่เว้ย <laughs> ก็หลังได้หลังบ่แล้วเนาะครับเนาะ ผมดูครับ หลังต่อไปครับผม เป็นไดหลังเนี่ย แง่ยัดใส่ในป่าแหนเลยครับเนี่ย <laughs> เอาไม้สุใส่เลยครับ สิเป็นจั่งใดครับ สิหมานบ่ สิหาทางเข้าได้บ่ครับ กุ้งเนี่ย สิเป็นจั่งใดครับ เป็นจั่งใดครับผม โอ้ ลมก็ได้ โอ้ เป็นไงครับ โอ้ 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 ตึมบ่ ตึมบ่ โอ้ คักคักคัก โอ้ โอ้ คุณครับ โอ้ ขนาด ขนาดพุ้นนะ ผ่านครับ ผ่าน ผ่าน โอ้ หลังลึกนี่แน่นอนขนาดเลยครับผม แจ๋วครับ แจ๋ว ต้องแบบนี้ครับ มันต้องแบบนี้พุ้นนะ โอ้โห แบบนี้ก็โอเคอยู่ครับเนี่ย ถือว่าผ่านอยู่เนาะครับเนาะ ไปครับพุ้นนะ โอ้ ทั้งเด่นทั้งดอง โอ้ ฟุ้งออกสองสามสี่ตัว ห้าตัว หกตัว หาพ้อบ่เนาะบัดนี้เนาะ โอ้ แต่ว่าพ้ออีกหมายหนึ่งครับ เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเปิดหมายใหม่อยู่ครับ แห่งบ่ค่อยมีเวลาครับ ได้เฮ็ดแตะโอ เสาร์อาทิตย์ แต่ว่าไกลอยู่ครับ 40 โลพุ้นล่ะครับ ไป คือไปยามนี่ต้องตื่นแต่ตี 4 แล้วครับ ไป ครับ รุ่นหลังนี้ดูครับ เป็นเด็กใส่ไกลๆ พุ้นนะ สิมีตัวบ่ครับ มันบ่ค่อยมีแหน่ครับทางนี้อ้วนโอ้จวงได้เพิ่นนั่น จวงได้บ่ง่อยต้องมองได้วะพุ่นน่ะ เป็นไดครับเป็นได โอ้ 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 โอ้พุ่นครับ อ้าโธ่ วานธรรมดาแม่นตัวน่ะปืด ปืดปืดปืดจนสิทั่วก้น ปาดครับ กุ้งอ้อยต้อย ครับพุ่นน่ะกุ้งอ้อยต้อย ปาดแสดงว่าเงี้ยนี่ผ่านผ่านครับผ่านพุ่นน่ะ เงี้ยบ่ยั่งเลยครับพุ่นน่ะ โอ้โอเคครับโอเค ปืดครับหลังนี่ พุ่นครับ โอเคครับโอเค อุ้ย ไม่ธรรมดาครับผ่านครับผ่านแบบนี้ปลื้มเลยครับเนี่ยปลื้มเลยกุ้งเน้นๆครับเนี่ย บ่มีหอดปลาหอดหวก ตัดไปเลยครับ พูดนะอุ้ย ปืด ปืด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 โอ้เฮียกับพ้องกันพูดนะ ภูมิใจอยู่นะนี่ภูมิใจอยู่ครับ <laughs> คันไรหลังใดบ่ถือก็บ่ภูมิใจไปเลยล่ะครับโอ้ยว่าแต่สิบ่ได้ หลายหลังหลายได้หลายไม้เฮ็ดให้งามคือเพิ่นว่าตัวเนาะครับนี่ โอ้ โหเป็นได้ครับหลังนี่แต่ว่าลึกคือกันล่ะครับหลังนี่ในป่านี่ ย้อนสุดไม้เลยครับ ลงน้ำเลยครับนี่เกือบกับเปียกแล้วพาพี่น้องลุงรุ่นคักๆเลยครับเนี่ย เป็นได เป็นไดมันสิมีบ่ สิมีบ่ครับโอ้ โอ้ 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 ฟังแต่เสียงรถครับโอ้ มึงรถครับพี่น้องปุ่นนะปุ่นนะ ปาดปุ่นนะ โอ้ ปาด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  ผ่านครับผ่าน โอ้ยพุ่นนะครับปุ่นนะ โอ้โห เป็นธรรมดาแล้วปุ่น หลังในป่าเนี่ยโอเคครับ โอ้โหประทับใจครับประทับใจหลังในป่าเนี่ยก็โอ้ สุดยอดครับคันได้จังซี่ ตลอดนี่โอ้คักคัก โอ้ยมาจุ่มทางนี้แล้วก็แล้วเนาะครับ ปลื้มเลยปลื้มเลยครับทางที่ พุ่นนะพี่น้องครับเบิ่งกันนะครับพุ่นนะ โอ้ยตะอ่อนซ้อนครับพุ่นนะปืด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  โอ้โห ไปครับเดี๋ยวไปยามน้องพุ่นครับเนี่ยยามทางป่าแหน่พุ่นละครับ มาเบิ่งกันนะครับหลังนี้มันเป็นจังได โอเคบ่ครับเป็นตะปื้มบ่ครับ ลงน้ำเลยครับผม ลงน้ำเลย ลงทุนลงน้ำเลยครับ เป็นตะปืมบ่ครับหลังนี่ เป็นได้ครับ เป็นได้ครับ เป็นได้ครับโอ้ โอ้ โอ้ โอ้โอ้ ปาดโถ่ปาดปาด บ่ผิดหวังเลยครับบ่ผิดหวังนี่ โอ้ยโอเคครับผ่านผ่าน ครับเบิ่งดูนะ ทางนี้โอเคครับนี่โอ้โห เบิ่งครับ เป็นช่วงใดผลนะโอ้ยผลนะ โอ้ยฟงออกป้องกันเอ้ยผลนะโอ้โอ้ผลนะ กุ้งไอ้ต้อยโอ้ ผ่านครับผ่าน เสียดายเนาะ ผงลงน้ำแค่อยู่ หลังต่อไปครับจอๆรอฟังดูครับหลังนี่ เป็นได้ครับหลังรอฟังนี่ โอ้ ลุ้นแล้วครับ มันจะตึมขึ้นหลังนั้นบ่ครับ โอ้ เป็นได้ครับ เป็นได้ครับหลังต่อไปนี่เป็นได้ โอ้ โอ้โอ้ โอ้ ปาดทั่ว ปาดทั่ว ปาดปาดปาด ปืด พูดหน่อยพี่น้องปืด พูดหน่อย ตึมเลยครับตึมตึมตึม โอ้โห โอ้ยอ่อนซ้อนเนาะครับพุ่น โอ้ยน้ำไหลกระทึกเนี่ยสูตรนี้นี่ก็โอเคอยู่เลยครับเนี่ย <laughs> แจ๋วเลยครับแจ๋วเลยบัดนี้ คุณครับโอ้บ่ผิดหวังเลยครับ โอเคครับโอเค จัดไปครับคุณนะ ปาดโถ ปืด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  ไปลงไป โอ้ ครับเดี๋ยวสิเทใส่ถุงกันครับ เต้นออกจากถังครับ โอ้เตรียมบ่ถุงมานำ ทั้งเบิดก็ใส่10กว่าหลังแหละครับ11 12หลังครับ ขาดบ่เนาะถุงนี่เนาะ หลังต่อไปครับผม หลังต่อไปครับผมอันนี้ก็สุใส่กลางป้ายแหน่ผลเราคือกันนะครับเนี่ย นี่เป็นช่วงใด พาพี่น้องมาไกลๆกันนะฮะ โอ้ เป็นช่วงใดน้อเนาะ เป็นช่วงใดครับเนี่ย เป็นช่วงใดครับเนี่ย โอเคบ่ครับ โอเคบ่ครับ โอ้ ไหนครับเป็นไง อู้อู้ ปาดปาด ปะทั่วปะทั่ว ปืดพี่น้องพุ่น ปาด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  โอ้ยบ่ผิดหวังครับบ่ผิดหวังพุ่น คุณครับโอ้ย บ่ผิดหวังแน่นอนครับเนาะพุ่น ถึงน้ำสิเอื้อกะโอเคอยู่ครับ ครับโอ้ยเพียครับ ปื้มนะครับปื้มปื้มหลังนี่ กุ้งอ้อยต้อยครับผมไปครับ พุ่นนะพุ่นนะ โอ้ยแบบนี้นี่แม่เว้ย ตึมตึมตึม ส่งเป็ดตะมันอยู่เนี่ยเนาะครับจังสีเนาะ ขันบ่ถือกระข้าน พ่อจากวี่มุงเขาป้าพุ่นเราขันบ่ถือ บ่คุ้มค่ารถค่าน้ำมัน โอ้ยเจ๋วครับเจ๋ว เบิ่งขางกันด้วยครับเนี่ย ใส่ห่างกันประมาณ3 เมตรครับผม โอ้ นี่ครับอันนี้คือลงไปรุ่นเลยครับนี่พาพี่น้องลงรุ่นเลย โอ้ยเนี่ย ย่างเดือกเลยครับย่างเย็นฉ่ำเลยครับมึงเนี่ย แต่มีตัววะห่างกัน3 เมตรครับใส่ไปเนี่ย โอ้ โอ้พี่น้อง โอ้ทู ฟังครับเสียงฟังเสียงครับ โอ้ โอ้ พูดนะปืด ปาดปาดปาดพูดนะ โอ้บ่ผิดหวังเลยครับ น้ำเอื้อกับบ่ผิดหวังครับน้ำเอื้อพูดนะ โอ้โหเจ็บครับเจ็บโอ้ยพุ่นครับ ขนาดน้ำเอื้อก็ยังเขาดีอยู่พุ่นนะ โอ้ยผ่านผ่านครับผ่าน ครับโอ้ยแบบนี้คุมได้ครับนี่ หลังกันซ้อนครับนี่ จัดไปครับตามไปเลยครับ เสร็จละ เพื่อครับโอ้ยพุ่นนะ ฟงออกกับฟองกันอุ้ยพุ่นครับ โอ้โอ้ โอ้ผ่านครับผ่าน โอ้ยเบื้องหลังทั้งหลังดูครับนี่ใส่ไว้นี่ละหลังนึงครับนี่ โอ้ยเปิดทางให้พอดีร่ม โอ้โถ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  เป็นไงครับโอ้ยลมเย็นดีใช่ไหม เป็นได้ครับเป็นได้ครับหลังนี่ ผุนหลีอยู่ในผุน พาพี่น้องลงไปลุ้นเลยครับนี่ เบิ่งจะจ่อ เบิ่งจะจ่อเลยครับ ได้เปียกแล้วต้องลงเลยครับ เพราะว่าบ่ได้ลุยตมครับผม เป็นได สามหลังติดๆ นี่เป็นได อู้ ปาดโธ่ ปืด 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 พุ้นนะครับพี่น้อง โอ้ พุ้นน่ะ เห็นบ่ครับพุ้นน่ะ พุ้นน่ะ อุ้ย ขนาดสามหลังซ้อนๆ ครับนี่ พุ้นน่ะ โอ้ มันมาอยู่ละหมนี่บ่ครับ พุ้นน่ะ โอ้ โอเค เก็บครับ เก็บ พุ้นครับ โอ้ย เน้นๆ เน้นๆ เลยครับ พุ้นน่ะ โอ้ยครับ สามหลังติดๆ ประทับใจเลยครับ พุ้นน่ะ ตะกุ้งไว้ต้อยครับผม จัดไปครับ โอ้ย ลมดีให้ โอ้ จัดไปครับ พุ้นน่ะ ต้องฟงออกกับพ้องกัน ไปเลยครับ ไป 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 โอ้โห สุดยอดครับ สุดยอด โอ้ เป็นไงครับทางนี้ โอ้ ส่งอึ้งตึงบ่ อึ้งตึงบ่ครับ อู้ อู้ ปาด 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 พี่น้องครับ พุ้นน่ะ ปืด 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 พุ้นน่ะ โอเคครับ โอเค ผ่านครับ ครับ โอเคอยู่ครับนี่ก็ โอ้ย จัดไปครับ ตึมเลยครับ ตึม พุ้น กุ้งอ้อยต้อย โอ้โห หลังสุดท้ายครับผม เป็นไงครับ หลังสุดท้ายนี่ ลงน้ำเลยครับ หลังสุดท้ายนี่ เป็นไงครับ เอ้ย หลังสุดท้ายครับ เบิ่งดูครับ ตึมบ่ครับ ตึมบ่ครับ หลังสุดท้าย เป็นไงครับ ฟังเสียงครับ ฟังเสียง ปาดโธ่ ปาด ปืด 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 พี่น้อง เต้นออกกับพ้องกัน ปืด ปาดโธ่ ปืด ปืด กุ้งก็ โอ้ หักซ้ำ โอ้ ครับ หลังสุดท้ายนี่ <laughs> บ่แพ้หมู่เลยครับ หลังสุดท้ายนี่กุ้งอ้อยต้อยเลยครับ จัดไปครับ พุ้นน่ะ พุ้นครับ โอ้ย พุ้นครับ พุ้นน่ะ เป็นเหล้าเลย พุ้นน่ะ ปืด มีแต่กุ้งอ้อยต้อย ปาด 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 ครับ นี่ก็เกือบครึ่งถังสีแล้วครับ กุ้งอ้อยต้อย โอ้ แต่สะออน นี่อีกอันหนึ่งครับเนี่ย ครับ ก็สิเต็มถังสีพอดีแหละครับ มื้อนี้ 12 หลังครับ ใส่ไว้ เอาครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมสุผู้สุคนเด้อครับ ก็ขอให้อยู่ดีมีแฮง ร่ำๆ รวยๆ เงินทองสุผู้สุคน สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ